อรุณสวัสดิ์นะครับทุกคนมาเล่นเกมเศรษฐีกันบ้างดีกว่า เราปิดเอลลินตัวใหม่มาแล้วนะ มูนไลท์เอลลิน ในราคา 100,000 เพชรนะ ได้ยินไม่ผิดนะทุกคน ปิดมา 100,000 เพชรจริงๆ เราไม่ได้เติมเงินด้วยแหละ มันก็เลยปิดแพงนะ แต่ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะปิดมาราคาสูงขนาดนี้นะ มา ID นี้ก็ จี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แล้วก็ ขอโทษทุกคนด้วยที่จัดจี้ให้ได้แค่นี้นะ สิ่งที่ขาดไปในเซตนี้ก็คือ เราคิดว่าขาดโดนก๊อปปี้ แล้วก็ขาดขังคุก แล้วก็ขาดการ debuff นะ เราคิดว่าขาดประมาณนี้ เราคิดว่าถ้ามันมีเนี่ยมันจะ full มันจะเต็มกว่านี้นะ แล้วตัว Moonlight เอลลินอ่ะ มันก็ ขาด skill จากตัวเดิมใช่ไหม ขาด skill ฝันร้ายด้วยนะ ถ้าไปเจอไนกี้นี่ลำบากมากเลยนะ เพราะว่าแชมเปี้ยนลีกวันนี้นะทุกคน ไม่ว่าเราจะเจอตัวอะไรก็แล้วแต่นะ เราจะโดนสาดพื้นที่เต็มๆเลย แล้วเราก็ไม่สามารถเปิดโอลิมปิกล้างพื้นที่ได้ด้วยนะ ก็มาดูกันว่าเราจะได้กี่ win นะ จริงๆมันเป็นวันสุดท้ายของอาทิตย์ด้วยแหละ เราก็เลยมาทำภารกิจนะ เอาตัวใหม่มาทำภารกิจ ตัวใหม่ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วนะว่าเป็น skill อะไรนะ ก็ ทุกคนคิดว่าทุกคนน่าจะรู้นะ เรามาเจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
<laughs> พระอภัยมณีนะ เดี๋ยวเราเอากล้องมาไว้ตรงนี้กัน ลืม พระอภัยมณี ดูซิว่าเขามีการ์ดอะไรบ้างนะ
ลูกเต๋าเลย
จี้อะไรบ้างนะ โอ้โห จี้ฟูเต็มเลยนะทุกคน เราต้องหลบไปไกลๆเลยนะ ข้อเสียของเซตนี้คืออะไรรู้ไหม <laughs> มันไม่มีการ debuff นะทุกคน
พิเศษ
ถึงคราวซวยของเราแล้ว ถ้าได้เล่นคนแรกในแผนที่อารีนานี่สุดๆนะทุกคน ไม่มีอะไรมาช่วยได้นะ สกายแลนด์อะไรไม่มีนะ
มอบรางวัลเปิดที่มอบรางวัล
สกายแลนด์พื้นที่แบบ
ตาฉันแล้ว
ปกป้องพื้นที่พิเศษอะไรไม่มีนะทุกคน ตัวเปล่าๆเลยนะ มีโล่2ชั้น มีป้องกันกี่ชั้นก็เอาไม่อยู่นะ ตัวเนี้ย เพราะว่ามันทะลุหมวกไง คือเรามี buff หมวกป้องกัน3 ครั้งนะ
ที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
ตรงนี้นะ buff หมวกป้องกัน3ครั้ง แล้วก็มีโยนระเบิดด้วยนะ
ตาฉันแล้ว
แต่เราคิดว่าถ้าได้เล่นคนแรกอะเอาไม่อยู่แน่นอน
5
เราจะอยู่ลาย
ของฉันนายเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
4แล้วกันนะทุกคน เขาถอยมาแน่นะ ถ้าโดนก็ถ้าเกาะลอยฟ้าเขาติดนะ ดูเขาจะเลือกการ์ดอะไรนะโน้ตดนตรี2ลิ้นชอบพันนะช่วงนี้ ไม่ได้พูดบ่อย <laughs> แล้วดนตรี2นะก็คือกักขัง ยกเลิก skill กักขังกับมีทาสีนะ เขามีโดเนรเทศเขามีบัตรเชิญเขามีกุหลาบนะ สิ่งที่เราต้องทำก็คืออย่าไปติดกุหลาบ แต่มันยากนะทุกคนเพราะเราได้ทอยคนแรกไง
Double 12
เราโดนย้ายไปแน่นอนนะเพราะเราไม่มีป้องกัน debuff นะ ไม่น่ามาเล่น arena แผนที่นี้เลยนะเอลินอ่อนมากนะทุกคนโดนแล้วนะ debuff ไม่รอด
ไม่นะ
เอาอะไรไปรอดนะทุกคนถ้าได้เล่นคนที่2อ่ะยังพอมีลุ้น จะรอดยังไงเนี่ย
Double 2
เราติดกุหลาบแล้วใช่ปะ
Double 12ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ทอยลงเกาะไปก่อนนะทุกคนทอยซื้อเกาะไปรอ debuff หมด ถามว่าเขาจะรอไหมเขาไม่รอนะเขาจะคิวเราเขาจะใช้จังหวะนี้นะคิวเรา แค่ได้ทอยคนแรกเฉยๆนะถึงแพ้
Double 12
เกมนี้ใครได้ทอยคนแรกจบเลยถ้าเกิดว่าไม่ใช่แผนที่ที่มันช่วยปกป้องได้อะ เราไม่มีเนรเทศหรอทุกคน อ๋อมี ดูเขาจะเอายังไงต่อนะ
10
เรียบร้อยนะทุกคนไม่น่าจะรอดแต่ข้อเสียของเขาคือเมืองเขาไม่แพงนะ เริ่มละเริ่มคูณละ น่าจะมีบัฟปะ เรียบร้อยนะทุกคนไม่รอดติดกุหลาบติดอะไรอ่ะแล้วมันล้างสถานะไม่ได้นะ
ไม่นะ
ไป ลุ้นกันต่อตาหน้า ดูซิว่าเราจะเก็บ5วินได้ไหม5วินนี่คืออาถรรพ์นะเพราะว่า โอกาสชนะยากมากนะ ถ้าได้5วินมันจะได้เพชรไงคิดว่าเกมมันน่าจะล็อกนะ ดูซิว่าจะเจอกับใครใช้เวลาสุ่มนานด้วย เมเรียวนะ ตัวเสกแมงกะพรุนเหมือนกันแต่เขาได้เปรียบนะเพราะว่าเขามีพื้นที่
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มันสู้ใครได้บ้างเนี่ยเอลินเนี่ย <laughs> เอลินตอนนี้มันสู้ใครได้บ้าง
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
ทอยคนแรกอีกแล้วไม่อยากทอยคนแรกแล้ว ขอทอยคนที่2ได้ไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
เขามีทาสีนะทุกคนจาก skill ของเขาแล้วไม่มีการทาสีด้วย
2
เขาน่าจะมา full เลยแหละเพราะเขาเติมตำนานเติมคอร์สนะ เอาแมงกะพรุนวางไว้แต่แมงกะพรุนออกดีนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เพราะว่าแมงกะพรุน 90% ซึ่งเราไม่เคยสัมผัสประสบการณ์นี้มาก่อนนะ
รางวัล
เพราะว่าเราเป็นสายฟรี เราใช้แต่ตัว EVO นะ เอลินนะ อันนี้ก็เป็นสายฟรีเหมือนกันนะ สุ่ม S9 ใบ <laughs> เสียไป100,000 ดูซิว่า100,000มันเล่นอะไรได้นะ เขามีขังคุกด้วยนะ มีบัตรเชิญครบเซตเลย ครบเซตของ เมเรียลเลยนะ แมงกะพรุนเขาสีฟ้า เรามีการขโมยมาเบิลนะทุกคน 55%
Double 12
โอ้ยเขาสร้างแลนด์มาร์กนะ โดนระเบิดของเราแสดงผล
สร้างแลนด์มาร์ค
โดนระเบิดของเราเป็น skill buff นะ
Double 12
น่าจะชนแมงกะพรุนอะ
ใช้การ์ดป้องกันไหม
กัน debuff ไม่ออกให้เลยเหรอ
ใช้การ์ดป้องกัน
กัน debuff ออกให้หน่อย ไม่ใช่การ debuff การขโมย marble เมเรียลใช้บัตรเชิญนะทุกคน แต่ buff เรามีการบังคับย้ายนะ 3 ครั้ง
9
ถ้า skill บังคับย้ายอ่ะเราอึดนะ กัน debuff ไม่ออกให้ ขายเมืองเขาไปเลยแล้วกันนะ ขายไปเลยนะทุกคน เขามีเกล็ดหิมะ ยังไงเราก็ไปตกเมืองได้ยากอยู่แล้วแหละ เราไม่มีแผนที่นี้มันล้างเกล็ดหิมะไม่ได้นะ โอเค เขาจะ warp ไหม ใบแดงแล้วนะ
ตาฉันแล้ว
ไม่ warp นะทุกคน เราทอยเบิ้ล12 ตรงนี้มีเกล็ดหิมะไหม ไม่มีนะ เมืองเรา เบิ้ล12 ถอยหลัง
Double 12
ไปตกเมืองเรานะทุกคน ข้างหลังเขา ลุ้น เกล็ดหิมะออกละ
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแมงกะพรุนแทน
ตาฉันแล้ว
ดูดไม่ออกเหรอ ดูดกี่เปอร์เซ็นต์
10
โอ้ my god ทุกคน ทำอะไรไม่ได้เลย เปิดโอลิมปิก เดี๋ยวนะ 90 เปิดโอลิมปิก 90% นะ ไม่ออกนะทุกคน ไม่น่าจะรอดนะ กัน debuff ยังดีที่กันให้นะ ขอบคุณมาก
Double 12
จะกันไหมรอบเนี้ย โอเค ยังกันอยู่ บัตรเชิญ ยังไง หมวกหมด หมวกใน buff หมดแล้วนะ
Double 12
เหลือหมวกอย่างเดียวแล้ว หมวกไทเทเนียม บัตรเชิญ เชิญหมดแล้วนะทุกคน เขายังทอยไม่หยุดเลยนะ ดูซิว่าจะกันไหมคราวนี้ ไม่กันแล้ว 250M กู้ไป โดนขังคุกอีก โดนขังคุกอีกนะ แผนที่เก่าไม่รอดจริงๆนะเอลิน ไม่ไหวนะทุกคน ไม่มีอะไรกันเลย
เฮ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
ขนาดเรามีกันขโมย marble อะ ไม่รอดนะทุกคน ต้องเป็นแผนที่ที่มีพวกป้องกันมีอะไรอย่างเงี้ย เราจะพอลุ้นได้อยู่ เราจะได้5 win ไหม คิดว่าไม่ได้ ไม่น่าได้นะ เพราะว่าเขาล็อกนะ เกมนี้มันล็อกเก่งนะ ทุกครั้งที่เราจะ5 win เพราะว่ามันจะได้เพชร มี5 win กับ7 win นะ ที่เราคิดว่ามันล็อก ซึ่งเราคิดว่าตานี้เราก็น่าจะได้ทอย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนแรก
คนแรกหรือเปล่า นั่น ว่าแล้วเชียว เราได้ทอยคนแรกจริงๆด้วยนะ แต่ตอนนี้เรามาเจอสายวิกนะทุกคน Hunter Pill เกาะลอยฟ้าก็ไม่ออกนะ เราจากนั้นไม่สร้างอะไรเลย โทรศัพท์ก็เริ่มกระตุกแล้ว
แล้ว
เคเบิล คน
Double 12ตาฉันแล้ว
ทอย5ละกัน ออก3ไม่ สร้าง ข้อดีของตัวนี้นะ เอลิน มูนไลท์เอลินนะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราโจมตีให้ ตัวดามอะมาตกที่ตัวเราได้นะ มันจะสลาย marble ทำให้ marble เป็น0ใช่ไหม เนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
skill ไหนเนี่ย marble หายไปนะทุกคน โอกาส 60% นะ ที่จะทำให้ marble เขาเป็น0นะ แล้วเขาก็จะป้ายสีไม่ได้ แต่เขาไม่แคร์เงินอยู่แล้วป่ะ เขาไม่มีป้ายสีนะเขามีแต่สลับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เราอ่ะป้ายสี
5
เราอ่ะมีโยนระเบิด มีป้ายสีนะ skill แมงกะพรุนกับเขานะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ต้องลุ้นว่า skill ดูดจะออกไหม เตือนด้วยนะ ต้องลุ้นนะ สร้างรัวๆเลยนะเขามีกันป้ายสีนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เขาไม่กลัวโดนระเบิดของเรา
Double 12
รัวเลย เอาเข้าไป สร้างเข้าไป สร้างอีก
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างอีก ย้ายอีก หนีไปวางสองแล้ว
ตาฉันแล้ว
โอเคเหาะเหินเราติดนะทุกคน เราไปตรงนี้
แลนด์มาร์ค
กระตุกมาก
การเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธี
อากาศก็ร้อน โทรศัพท์ก็ แค่2-3ตาเอง แล้วเป็นเกมเศรษฐีอะ 7อย่าขึ้นมาดีเบิ้ล12
Double 12
เราจะเข้า ได้ไหม ได้นะทุกคนขโมยมังกร พอจบเขาใน turn นี้ไม่ได้เรามีสิทธิ์แพ้สูงนะเพราะว่า
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบ
เขาอ่ะ มี สลายเมืองนะ เราต้องรีบจบเขานะทุกคน
5
โอ้ คุณวางไว้ที่เรานะ
พื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
หมอกป้องกันนะทุกคน อาบัตเชิญ
ยอด
ชนะสักที
ฮ่าฮ่า
กว่าจะชนะนะ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ประมาณนี้นะทุกคน อีกตาหนึ่งไหม อีกตาหนึ่งนะ ภารกิจประจำวันจะได้สำเร็จ มาตาสุดท้ายดูซิว่า จะเจอกับตัวอะไรนะ วินที่6แล้ว ไม่น่าจะถึง9แต่ว่าคิดว่า อาจจะ6ได้ อาจจะ7ได้ สุ่มนานมาก
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอกับเมเรียลอีกแล้วนะ เราลองไม่เลือกการ์ดดู ดูซิว่าเราจะได้ ไหม
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
คนแรกอีกแล้ว คนแรกอีกแล้ว 10นะ 10
Double 10
สร้างเมืองไว้ดีไหมทุกคน เขาไม่มีเนรเทศนะ
สร้างแลนด์มาร์คกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัลมอบรางวัล
ทำไมเขาไม่มีเนรเทศอ่ะ อ๋อ
ตาฉันแล้ว
แต่มีกันวิก
10
สวยแล้วทุกคน ไม่มีอะไรออกเลย
สร้างแลน
บัตรเชิญ
สร้างแลนด์
เค ระเบิด
Double 2
ขังคุกอีกนะทุกคน ขังคุกเขาออกดีมากนะ ถ้าเล่นกับเมลี่ พวกที่ อัญเชิญแมงกะพรุน อัญเชิญอะไรอะ
Double 12
เจอขังคุกจอดหมดนะ ใครเจอขังคุก เรียบร้อยนะทุกคน
ใช้การป้องกันนะ
ดูซิว่าเขาจะคิวเราได้ไหม ได้สีแลนด์มาร์กกลับมาคืนละ
3ใช้การป้องกันนะ ใช้การป้องกัน
คราวนี้ใช้การ์ดนะ เดี๋ยวต่อไปกู้นะ ถ้าเขาไม่ได้โจมตีเราคิดว่าเราอาจจะรอด
5
โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
ย้ายหัวมุมไม่รอดแล้วทุกคนถ้าเขาย้ายหัวมุมอ่ะไม่รอดละเพราะว่าเรามีแมงกะพรุนอยู่ใต้เท้าด้วยนะ
ไม่นะ ดวงไม่ดีเลยนะเนี่ย
4 ชนะ 1นะในแชมเปี้ยนลีกด่านอารีนา
เกือบชนะแล้วเชียว
คิดว่าถ้าเกิดว่าเล่นด่านอื่นน่าจะมีโอกาสมากกว่านี้นะเราคิดว่าไปแนะนำไปเล่นด่านอื่นเถอะ ด่านอื่นอย่างน้อยเราก็มีโล่มีสกายแลนด์มีพื้นที่ป้องกัน มี recharge มีโดรนโล่อะไรเงี้ยเอามาป้องกันได้นะแล้วเราก็ล้างพื้นที่ได้ด้วยนะแต่ว่าด่านเนี้ยด่านอารีนาเมื่อกี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะ เราเล่นเพราะว่าทำภารกิจเฉยๆเพราะว่าเรายังไม่ได้ลงลีกเลยนะในภารกิจประจำวัน โอเคทุกคนหมดสุ่มหมดกันเท่าไหร่บ้างบอกได้นะทุกคน อย่าหมดแสนแบบเรา <laughs> ไม่สุ่มอีกแล้วจะไม่สุ่มอีกแล้วอะไรที่เป็นการตำนานย้อมแบบนี้นะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ